เหนือขอบฟ้าแห่งความตึงเครียด MiG ยี่สิบเอ็ด ของรัสเซีย บุกน่านฟ้าเอสโตเนีย สวัสดีครับท่านผู้อ่านทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวจากต่างประเทศที่ร้อนแรง และเต็มไปด้วยกลิ่นควันสงคราม นับเป็นเหตุการณ์สะเทือนภูมิรัฐศาสตร์ที่ห้ามมองข้าม เพราะมันสะท้อนถึงพฤติกรรมของรัสเซียต่อชาติสมาชิกเนโตที่ไม่อาจนิ่งเฉยได้ ในวันศุกร์ที่ผ่านมา เอสโตเนียกลายเป็นจุดเปราะบางแห่งหนึ่งในยุโรปเหนือ เมื่อเครื่องบินขับไล่ MiG ยี่สิบเอ็ด ของรัสเซียจำนวน สาม ลำ บินล่วงน้ำน่านฟ้าเอสโตเนียโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นเวลานานกว่า สิบสอง นาที เหนืออ่าวฟินแลนด์เพียง สาม กิโลเมตรจากเกาะเวนรู การกระทำดังกล่าวทำให้กระทรวงการต่างประเทศของเอสโตเนียออกมาแถลงอย่างเคร่งขรึม ประณามว่าเป็นพฤติกรรมอุกอาจและไร้ยางอาย ซึ่งสะท้อนถึงความจงใจของรัสเซียในการทดสอบขีดความสามารถของเนโต ทันทีที่เหตุการณ์เกิดขึ้น ชาติสมาชิกเนโตต้องตอบสนองอย่างทันทันใด โดยมีการส่งเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ขึ้นสกัดกั้น MiG ยี่สิบเอ็ด ทั้ง สาม ลำ เพื่อบังคับให้เครื่องบินรบของรัสเซียถอนตัวออกจากน่านฟ้าเอสโตเนีย หากปราศจากการตอบสนองนี้ ผลลัพธ์ยิ่งล้ำลึก เพราะ MiG ยี่สิบเอ็ด เหล่านั้นอาจครองน่านฟ้าเอสโตเนียโดยไม่มีขีดจำกัด ภารกิจดังกล่าวเรียกว่า Quick Reaction Alert หรือ คิว อาร์ เอ โดยมีอิตาลี ฟินแลนด์ และสวีเดน เข้าร่วมเสริมกำลังในปีกตะวันออกของเนโต การเคลื่อนไหวนี้สะท้อนถึงความพร้อมสูงสุดของพันธมิตรทางการทหารในการตอบสนองต่อภัยคุกคามจากรัสเซีย และเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าเนโตไม่ยอมให้ใครมาทดสอบความอดทน ทั้งฝั่งรัสเซียปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างทันควัน อ้างว่าเครื่องบินของตนบินตามกฎระเบียบสากลอย่างเคร่งครัด และไม่ได้ละเมิดพรมแดนของรัฐใดอื่นใด แต่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งในโปแลนด์ โรมาเนีย และตอนนี้เอสโตเนีย ก่อให้เกิดความสงสัยว่าเป็นเพียงความผิดพลาดทางเทคนิค หรือเป็นการยั่วยุเชิงยุทธศาสตร์อย่างจงใจ การละเมิดน่านฟ้าเอสโตเนียครั้งนี้ยังนำไปสู่การหารือในเนโตว่าจะบังคับใช้มาตรา สี่ หรือแม้แต่มาตรา ห้า ของสนธิสัญญาเนโตหรือไม่ เพื่อเป็นการตอบโต้การกระทำอุกอาจของรัสเซียอย่างรุนแรง มาตรา สี่ จะเปิดทางให้ประเทศสมาชิกปรึกษาหารือ และเสนอมาตรการป้องกันร่วมกัน ขณะที่มาตรา ห้า คือการใช้กำลังทางทหารตอบโต้แบบเต็มรูปแบบ ซึ่งจะนำไปสู่ความขัดแย้งขนาดใหญ่ที่อาจลุกลามไปทั่วยุโรป อย่างไรก็ดี การตัดสินใจยังไม่ง่าย อเมริกา ในฐานะผู้นำเนโตมีท่าทีระมัดระวัง ไม่ต้องการให้สถานการณ์ลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ อาจพยายามสื่อสารว่าการกระทำของรัสเซียเป็นความผิดพลาด หรือเกิดจากการตีความผิดพลาดของโดรนและ MiG ยี่สิบเอ็ด แต่ถูกสัญญาณบ่งชี้ชัดเจนว่ารัสเซียมีเจตนาที่ชัดเจนในการทดสอบขีดจำกัดของเนโต สำหรับโซนยุโรปเหนือ และตะวันออกณขณะนี้ เรียกว่าเต็มไปด้วยควันไฟแห่งความตึงเครียด การเคลื่อนไหวของเครื่องบินรบทุกลำ ทุกเส้นทางและทุกภารกิจตอบโต้ ล้วนเป็นตัวชี้วัดความร้อนแรงของเกมยุทธศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริง หากเนโตตัดสินใจตอบสนองอย่างเข้มข้นต่อครั้งต่อไป ผลลัพธ์จะไม่ใช่เพียงการขับไล่เครื่องบิน แต่หมายถึงการตั้งวงยุทธศาสตร์เต็มรูปแบบที่สามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจในยุโรปได้ ในฐานะผู้ติดตามข่าวต่างประเทศและภูมิรัฐศาสตร์ สิ่งที่ต้องจับตามองคือ พฤติกรรมต่อเนื่องของรัสเซีย และการตอบสนองของเนโตในแต่ละสถานการณ์ หาก MiG ยี่สิบเอ็ด หรือเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของรัสเซียยังปรากฏเหนือชาติสมาชิก นั่นหมายความว่าเกมยั่วยุยังไม่จบ และยุโรปอาจอยู่บนเส้นทางของความตึงเครียดสูงสุดอีกครั้ง สำหรับวันนี้เหตุการณ์ MiG ยี่สิบเอ็ด บุกน่านฟ้าเอสโตเนียถือเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดว่าเนโตต้องพร้อม และรัสเซียยังคงมุ่งมั่นที่จะทดสอบขีดจำกัดของพันธมิตรต่อไป เหนือขอบฟ้าเอสโตเนีย ไทยต้องจับตา MiG ยี่สิบเอ็ด versus เอฟ สามสิบห้า ผลกระทบและการเตรียมรับมือ เหตุการณ์ MiG ยี่สิบเอ็ด ของรัสเซียบุกน่านฟ้าเอสโตเนียเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ไม่ใช่เพียงแค่ข่าวต่างประเทศธรรมดา แต่ถือเป็นสัญญาณเตือนระดับภูมิภาคและโลก ที่บ่งชี้ว่าการเคลื่อนไหวของอากาศยานรบขนาดใหญ่ สามารถสะเทือนเสถียรภาพความมั่นคงของภูมิภาคได้ทันที หากดูไทม์ไลน์การเคลื่อนไหวจากสายข่าวเนโตสนามรบ จะเห็นภาพชัดเจนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ดังนี้ ไทม์ไลน์การเคลื่อนไหว MiG ยี่สิบเอ็ด versus เอฟ สามสิบห้า ศูนย์แปดนาฬิกาสิบสองนาที MiG ยี่สิบเอ็ด ของรัสเซีย สาม ลำ ออกจากฐานบินในรัสเซียตะวันตก มุ่งหน้าเหนือทะเลบอลติก ศูนย์แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที MiG ยี่สิบเอ็ด เข้าสู่เส้นทางใกล้เกาะเวนรูของเอสโตเนียห่างจากชายฝั่งเพียง สาม กิโลเมตร ศูนย์แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง ศูนย์แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเครื่องบินล่วงล้ำเข้าน่านฟ้าเอสโตเนียเป็นเวลา สิบสอง นาที ศูนย์แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนโตแจ้ง Quick Reaction Alert ส่ง เอฟ สามสิบห้า จากฐานบินอิตาลี ฟินแลนด์และสวีเดน ศูนย์แปดนาฬิกาห้าสิบนาที เอฟ สามสิบห้า เข้าประจำตำแหน่งสกัดกั้น MiG ยี่สิบเอ็ด ศูนย์แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที MiG ยี่สิบเอ็ด ถอนตัวออกจากน่านฟ้าเอสโตเนียหลังถูก เอฟ สามสิบห้า ขับไล่ ศูนย์เก้านาฬิกาห้านาทีเนโตประกาศปฏิบัติการเสร็จสิ้นและกลับสู่ฐานบิน จากไทม์ไลน์นี้เห็นได้ชัดว่าเนโตตอบสนองอย่างรวดเร็วและเป็นระบบ ในขณะเดียวกัน การแสดงความกำลังนี้เป็นตัวอย่างของการทดสอบขีดความสามารถและการตอบสนองของพันธมิตรทางการทหาร ซึ่งไม่ใช่เพียงประเด็นยุโรป แต่มีผลสะท้อนต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วย ผลกระทบต่อประเทศไทย บทเรียนด้านการเตรียมรับมือภัยทางอากาศ เหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่าการตอบสนองต่อเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูง ต้องอาศัยระบบแจ้งเตือนล่วงหน้า และ คิว อาร์ เอ แบบทันท่วงที หากประเทศไทยไม่ปรับปรุงระบบตรวจจับและเตรียมกำลังตอบสนอง จะเสี่ยงต่อการล่วงล้ำเข้ามาในน่านฟ้าไทยโดยไม่ได้ตั้งตัว ความริกเสี่ยงต่อเสถียรภาพภูมิภาค การยั่วยุของรัสเซียเนโตในยุโรปเหนือ อาจสร้างผลกระทบเชิงจิตวิทยาและนโยบายการทหารต่อประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากความตึงเครียดลุกลาม อาจกระทบการเดินเรือ การบินพาณิชย์ และการลงทุน แรงกดดันด้านการทูตและความมั่นคง ประเทศไทยในฐานะสมาชิกอาเซียน ต้องจับตามองการเคลื่อนไหวของมหาอำนาจ และปรับท่าทีทางการทูตให้สอดคล้องกับแนวทางรักษาสันติภาพและเสถียรภาพภูมิภาค แนวทางการเตรียมรับมือสำหรับประเทศไทย ยกระดับระบบเฝ้าตรวจอากาศ ติดตั้งหรือปรับปรุงเรดาร์ coverage ให้ครอบคลุมทุกมิติ เพิ่มการประสานงานกับกองทัพอากาศสิงคโปร์ อินโดนีเซียและมาเลเซีย เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเรียลไทม์ เตรียมกำลัง คิว อาร์ เอ พร้อมตอบสนองทันที กำหนดเครื่องบินขับไล่และกำลังสำรองประจำฐาน ฝึกซ้อมสถานการณ์ล่วงล้ำของเครื่องบินความเร็วสูงแบบ simulation สร้างกลยุทธ์การสื่อสารและการทูตที่ชัดเจน ประสานงานกับอาเซียนและ ยู เอ็น หากมีเหตุการณ์ล่วงล้ำ สื่อสารสาธารณะเพื่อควบคุมผลกระทบด้านจิตวิทยาและเศรษฐกิจ เสริมขีดความสามารถทางเทคนิค ลงทุนใน เอ ดับเบิลยู ซี เอส เอ ยู วี และระบบยิงสกัดอากาศยาน พัฒนาความร่วมมือกับพันธมิตรด้านเทคโนโลยีเพื่อเสริมความพร้อม สรุป แม้เหตุการณ์ มิก ยี่สิบเอ็ด บุกน่านฟ้าเอสโตเนียจะอยู่ไกลไทย แต่เป็นบทเรียนชัดเจนว่าเครื่องบินความเร็วสูงและอาวุธสมัยใหม่สามารถเปลี่ยนสมดุลภูมิรัฐศาสตร์ได้ในทันที สำหรับประเทศไทย การเฝ้าระวัง ปรับปรุงระบบแจ้งเตือน และวางกลยุทธ์ตอบสนองทันทีคือสิ่งจำเป็น เพื่อป้องกันการล่วงล้ำหรือถูกทดสอบขีดความสามารถโดยมหาอำนาจอื่น ประเทศไทยควรถือโอกาสนี้ยกระดับความพร้อมทางอากาศและการทูต ไม่เพียงแต่เพื่อปกป้องน่านฟ้า แต่เพื่อรักษาความมั่นคงและเสถียรภาพของภูมิภาคในระยะยาว เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ